เปิดไว้ 49 ครับผม
คู่นี่ 49,000 เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูก ลูกอย่างงามนะครับเนาะ ตัวนี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
33 ครับ
คู่นี้ ไอ้ตัวนี้ 33,000 นะครับ
ครับผม
29,000 ตัวใหญ่ๆ นะครับพี่น้องครับ ดูชัดๆ เลย อ่ะ 29,000 ตัวนี้แหละครับ นะครับ 39,000 ครบใหญ่เลยพี่น้องครับ 39,000 แม่ก็เอาตีสัก
ครับ
150 พี่น้องครับ
ครับ
ใหญ่อยู่ ตัวนี้ 19,000 เด้อครับพี่น้อง
19,000 ครับ
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มาแล้วเด้อ มื้อนี้กะสิพาเบิ่งงัวจากพ่อน้อยวัวถูกนะครับเนาะ กะเป็น EP ที่ 73 แล้วครับ มื้อนี้กะงัวใหม่มาหลายเลยนะครับพี่น้องครับ มีให้เลือกนี่อย่างหลายเลยนะครับเนาะ พิกัดของพ่อน้อยกะอยู่ที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง พุ้น งัวใหญ่กันอยู่พุ้น เดี๋ยวจั่งไล่เรียงกันไปเบิ่งทีละโตเด้อครับพี่น้องครับ นี่ล่ะ ผู้ใดอยากจะได้แม่ลูกเทียบๆ งามๆ นี่ก็หลายคู่อยู่ รับรองว่าคอกพ่อน้อยนี่ราคาโดนใจพี่น้องแน่นอนนะครับเนาะ ใครอยากได้ลูกแดงๆ ใหม่ๆ เดี๋ยวเบิ่งคู่นี่จั่งเบิ่งกันนะครับ ก่อนอื่นกะสิพาไปพูดคุย ทักทายกับทางเจ้าของคอกครับ สวัสดีครับผม ครับ
ครับผม อ่านเบอร์ 0910577320 ครับ พ่อน้อยครับผม
เอาเบอร์มาก่อนเลย
มีรับประกันคือกันครับผม
มีรับประกันคือเก่าเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้งัวหลายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงัวเร็วๆ กันเลยนะครับ
ครับผม
ตัวแรกเอางัวท้องก่อนเนาะพ่อน้อยเนาะ
งัวท้องครับ
ตัวนี้อ่ะ
งัวท้อง
งัวท้อง โอ้ อ้วนดีตัวนี้
ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สอง
ครับผม
อยู่ในท้องนะครับเด้อ
ครับผม
ตัวนี้ท้องจักเดือนละครับ
ท้อง 7 เดือนสติงเล่ครับผม
ท้อง 7 เดือนสติงเล่เด้อครับพี่น้อง อ่ะ
สูง นี่แหละ 138 39 ครับ
138 ลูกตัวที่สอง
ครับ
เป็นงัวโบดนะครับเด้อ
ครับผม
อ่างๆ ลึกๆ ตัวนี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
33 ครับ
คู่นี้ ไอ้ตัวนี้ 33,000 นะครับ
ครับผม
ตัวแรกก็โดนใจแล้วพี่น้องครับ
ครับผม
33,000 เดี๋ยวจะไล่ให้เบิ่งทายางนะครับเนาะ
ยางครับ ยาง ยาง
นี่ สวยๆ ทายาง อ่ะ ขอบหูดำหูสั้นๆ
ครับ
อ่ะ เล็บบ่มีปัญหาดอกครับ
บ่มีปัญหาครับ
33,000 นะครับเนาะ
33,000 ครับ
อันนี้พ่อน้อยเปิดแบบส่งฟรีฮอดไสครับ
ส่งฟรี 100 โลครับผม
อันนี้คือส่งฟรี 100 กิโลนะครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้เปิดให้บ่สูงเนาะพ่อน้อยเนาะ
ครับผม
มาต่อมาลองเอานะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ
สวยๆ
อ่ะ นี่เลือกเอา นี่นะครับเป็นงัวเครื่องดำด้วยพี่น้องครับงัวเครื่องดำ
ดำสวยๆ
เล็บบ่มีปัญหางามๆเลยเดี๋ยวจะให้เบิ้งด้านข้างด้านนี้ชัดๆนะครับเนาะ นี่แหละ
งัวดูหมูครับผม
งัวดูกหมูหนาๆตันๆลึกๆตำหนิไม่มี
บด ครับผม
บดเด้อครับเด้อพี่น้องเอาแผ่นหลังเต็มดีๆนะครับเอายืนลูกยืน
ยืนสวย
นี่นะครับเนาะ 33,000 มาเอาครับผม
ครับ ท้องรับประกันท้อง
รับประกันท้องคือตรวจให้แล้วเด้อพี่น้อง
ครับตรวจแล้วมีเส้นสาวเรียบร้อยครับผม
เป็นตะเซ้าไห่นะครับเนาะเอานี่ตัวแรกครับผมตัวที่สองครับ
ครับผม ครับผม ตัวที่สองแม่ทองกันครับ
ตัวที่สองแม่ท้องคือกันนะครับเด้อ
ครับผมแม่ท้องงัวลูกสองคือกันครับ
แม่ อันนี้ก็งัวลูกที่สองคือกันนะครับเนาะ
ครับผม
นี่งัวลูกที่สอง
ลูกที่สอง
ตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
อันนี้ท้อง4 เดือนครึ่งครับ
ตัวนี้ท้อง4 เดือนครึ่งไอ้ท้องก็พอได้ครับตัวนี้
ครับผม ท้องครับอันเลดดากอนครับ
เลดดากอนนะครับเด้อ
ครับผม หยุด
นี่ครับสูงเท่าไหร่ครับพ่อนายตัวนี้
สูง140บวกบวกครับ
เอา40กว่าๆนะครับเนาะ
40กว่าเอา 40 ก็พอ
ท้องกับเลดดากอน
ครับ
ตัวนี้นี่เดี๋ยวเด้อ
ครับ
ตัวนี้พอได้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
30แพงโพดเอา29ครับ
ตัวนี้นะ
ครับผม
ตัวนี้ทั้ง29,000หนึ่งพี่น้อง
ครับผม
29,000นะครับเด้อ
29,000
29,000 นะครับเนาะ
อย่า อยู่เฉยลูกอยู่เฉย
29,000ตัวนี้29,000นะครับพี่น้องตัวใหญ่ๆนี่แหละเอาเดินไปลูกไป
ครับผม ครับเดินหน่อยลูกเดิน
นี่นะครับเด้อเครื่องอม
เดินมาทางนี้ลูกเดินหน่อย
นี่นะครับ
บัดยางบ่ยางได้เปิด
เอาเดี๋ยวให้พ่อนายดึงไปให้นะครับเนาะ
เดินหน่อยลูกเดิน
เดินไป ไปไปอีก โอเค
พอ
นี่29,000ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับดูชัดๆเลย29,000ตัวนี้แหละครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ตำหนิบ่มีครับผม
ตำหนิบ่มีตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม หันหน้าทางนี้ลูกเร็ว นี่นะครับ
นั่นนี่ไปจากเบื้องกล่องพูด
นี่นะครับเด้อ นี่แผ่นหลังนี่ด้านหน้านะครับ29,000 ตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องเบื้องทายยางไปอีกนะครับเนาะ
ครับ ครับผม รับประกันทอง
รับประกันท้องนะครับเด้อ
ครับผม
ผู้ใดอยากจะเบื้องเล็บนะครับพี่น้องครับเล็บบ่มีปัญหาดอกเบื้องข้างขวาข้างนี้ อันนี้29,000นะครับพี่น้องส่งฟรี100
ครับ
โลต่อได้อีกนะครับ
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกเอามาเอาพี่น้องครับมาเลือกเอา
ครับผม
นะครับ นี่ ตัวที่สามครับเบอร์สาม
ตัวที่สามครับนี่ครับทองเฮือน
ตัวที่สามตัวนี้หัวโล้นตัวเก่านั่นเด้อตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
นางเอกประจำช่องครับ <laughs>
เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับเนาะสาวน้อยร้อยคลิปแต่ว่ามันโตใหญ่โตงามแล้วก็ท้องพร้อมนะครับ
ท้องเลสบาว
ท้องกับเลดบราวน์ด้วยครับตัวนี้
งัว F1ครับผม
เป็นงัว F1 พร้อมใบโตใหญ่หนาดีอยู่ครับผม
ครับ ครับผม
หัวโล้นๆนะครับเนาะ
สูง 146
สูง146นะครับ
4 เดือนครับผม
4 เดือน
รับประกันท้อง
ตัวนี้พอได้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้มองเอาเลยนะครับ57ครับผม
มองเอานี่คือ57,000นะครับพี่น้อง57,000นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งมุมนี่นะครับ57,000บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
ตำหนิไม่มีนะครับเด้อ57,000นะครับเนาะ
อันนี้ดูมา
นี่เด้อเดี๋ยวให้เบื้องหน้านะครับเดี๋ยวให้เบื้อง
อันนี้ลูก เดี๋ยวยกหน่อยลูก
นี่นะครับเด้อ 57,000 เออ โอเค อ่ะ นี่เบิ่งท่าเพิ่นยืนครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆ งามๆ นี่แหละ F1 พร้อมใบเด้อครับเด้อ เอา เดินหมุนซ้ายไปครับบัดนี้ เดี๋ยวจะเบิ่งอีกข้างหนึ่ง เป็นงัวเครื่องดำนะครับพี่น้อง โอเค อ่ะ นี่ 57,000 นะครับเนาะ อ่ะ นี่เบิ่งเอามุมนี้นะครับ
เดิน
ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับเด้อ เบิ่งมุมใกล้ๆ นี่หนังคอหนาๆ นี่แหละครับผม ตัวย่างลึกนะครับตัวนี้ 57,000 มาเยี่ยมชมหน้าคอกได้อีกที่หนึ่งนะครับ พี่น้องครับ นี่ เอา งัวราคาน่าสนทั้งนั้นครับ
ครับ
อยากได้งัวเอฟก็มีให้ เบอร์ที่ 4 ครับ
เบอร์ที่ 4 ครับ แม่ลูกนี่ครับ
เบอร์ที่ 4 แม่ลูก อันนี้ก็คู่เก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
คู่เก่าแต่ว่าลูกงามนะครับเนาะ
ลูกงาม
เบอร์
แม่ผสมช็อกโกแลต
อันนี้แม่ใส่ช็อกโกแลตไว้นะครับเนาะ
แม่นครับ
เป็นลูกเทพตัวผู้เด้อครับพี่น้องครับ ลูกบักงามนะครับตัวนี้
ครับผม
นี่นะครับเด้อ ตัวนี้สูงใหญ่บักคักนะครับแม่เพิ่น แม่สูงเท่าใดครับ
แม่สูง 160 ครับ
แม่สูงประมาณ
เกือบ 150 กว่า 50 57 58 ครับ
157 158 นะครับเนาะ
ครับผม
นี่ด้านหน้า เอา นี่แหละผลงานของเพิ่นลูกหนาๆ นี่แหละครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกย่างหนาเลยตัวนี้นะครับ นี่เด้อ อ่ะ มาเลือกมาเบิ่งเอานะครับเนาะ
แม่ผสมช็อกโกแลตได้ 15 วัน
แม่ผสมช็อกโกแลตได้
ครับ
15 มื้อแล้วนะครับเนาะ
ลูก KF31
ลูก KF31
ครับ
นะครับเด้อ
ส่งฟรี 100 โลเหมือนกัน
คู่นี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
49 ครับ
49 นะครับเนาะ
ผม ส่งฟรี 100 โลครับ
49 เด้อครับพี่น้อง เออ
อันนี้ลูก
อ่ะ 49,000 เออ ไปใจเบิ่งสีชัดๆ เอาตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ 49,000 นี่แหละ แม่ใหญ่ๆ นี่แหละครับพี่น้องครับ กับลูกตัวงามๆ เมื่อกี้นี่แหละ คู่นี้ครบใหญ่พร้อมนะครับเนาะ 49,000 จริงๆ นี่ พี่น้อง คันผู้ใดมักงัวใหญ่ๆ เอาแบบนี้แหละครับ ไปเลี้ยง จังสิได้ไอ้ลูกตัวงามๆ นะครับเนาะ นี่เบิ่งผลงานนะครับพี่น้องครับ
กินนมตัวๆ
เบิ่งชัดๆ นะครับเนาะ 49,000 ได้หุ่นถึกๆ เลยนะครับ เล็บบ่มีปัญหาดอก เบิ่งไอ้แผ่นหลังตัวนี้นะครับ นี่ นมกินได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็นงัวเครื่องดำโบดนะครับเนาะ นี่งัวโบดนะครับเด้อพี่น้อง มาคัดมาหามาเลือกเอาครับพี่น้องครับ
ตัวที่ 6
อ่ะ สี่ เบอร์ที่ 5 ครับบัดนี้
ครับ เบอร์ที่ 6 เด้อบัดนี้ เฮ้ย
นี่
แม่นบ่ เออ แม่น แม่น ถูกต้อง เบอร์ที่
ต่อไปเป็นเบอร์ที่ 5
เออ เบอร์ที่ 5 ครับ
เบอร์ที่ 5 นะครับ
ครับผม
เบอร์ที่ 5 ตัวนี้ผู้ใดมักสี
ครับ
แดงใหม่ๆ เด้อครับเด้อ แดงใหม่ๆ ผลงานลูกเทพๆ ของแม่นี่นะครับเนาะ เดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ลูกเทพพร้อมนะครับเนาะ นี่เด้อ อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ แม่ลูกครับผม
อันนี้ลูกพ่อใดบุครับนั่น
ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงนะครับ ตัวหุ่นเดี๋ยวให้พ่อน้อยไล่มาทางนี้นะครับ
ครับผม
ลูกพริกแดงเกิดจากแม่นาๆนี่แหละครับ
ครับผม
นี่ ลูกพริกแดงจักเดือนละครับ
ลูกพริกแดง 3 เดือนครับผม
ลูกพริกแดง 3 เดือนแล้วลูกจังเบิ้งนะครับเด้อ เบิ้งแม่ก่อน แม่ทับไปครับ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างนะครับพี่น้อง
ครับผม
แม่ท้องว่างนะครับเนาะ
ครับ แม่สูง 140 อยู่ครับ
แม่ใส่ 140 นะครับเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะเบิ้งลูก
ลูกสวยๆนี่นะครับ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่ทางพี่ มันสิบ่มืดนะพี่น้อง นี่นะครับเด้อ
มาอยู่ตรงมา
มาทางนี้ นี่เด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูก โอเคครับ ผมเอาลูกมาทางนี้ แม่วนไปเลยนะครับ ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูก 3 เดือนครับผม
ลูก 3 เดือน <coughs> สีนี่ยังในบักขามเลยนะพี่น้องครับ ลูก 3 เดือนสีในบักขาม ทางพี่มา เดินทางนี้
พี่
นี่ คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ 49 ครับผม
คู่นี่ 49,000 เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูก ลูกย่างงามนะครับเนาะ 49,000 ลูกย่างเหลี่ยมเลยนะครับเนาะ 49,000 นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเด็ดนะครับเด้อ ลูกเพิ่น นี่แหละพี่น้องเห็นชัดว่า 49,000 นี่ตัวแม่เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ลูกตัวแม่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไล่ออกไปทางคุณนะครับเนาะ โอเค อ่ะ มาเบิ่งทางนี้จังเห็นชัด อ่ะ 49,000 คู่นี้นะครับพี่น้อง 49,000 นะครับเนาะ ย่างงามด้วย แต่ว่างัวน้อยสิดื้อจักหน่อยนะครับเด้อ มันงัวน้อยหลายครับผม อ่ะ 49,000 นี่สีย่างแจ่ม ตัวแม่สีใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ อ่ะ นี่นะครับเนาะ มาเลือกเอา อันนี้หาเบอร์แล้วเด้อครับพี่น้อง
ตัวที่ 6 ครับผม
เบอร์ที่ 6 นะครับเนาะ ก็เป็นลูกตัวแม่คือกันนะครับ
ครับ
เบอร์ที่ 6 เป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อ
ครับผม แม่ลูกครับผม
ตัวแม่นะครับเนาะ
แม่ลูก
แม่ใหญ่ๆนี่แหละ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมอวยให้แป๊บหนึ่งกันนะครับ เดี๋ยวผม พี่น้องจะบ่เห็นงัวนะครับ ให้ลูก
มาพี่ลูกมา
เดี๋ยวผมจะดึงให้ เอาแมวมาทางนี้ อึ๊บ
มาพี่ลูกมา
นี่นะครับ
มาพี่ลูก มาลูกมา
อ่ะ พอผมจะยืนอยู่ทางนี้นะ โอเค อ่ะ ลูกโตแม่ โอเค อ่ะ ลูกโตแม่
ครับผม
อันนี้ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกกัน 6 เดือนครับ
6 เดือนนะครับ อันนี้โคมใหญ่
ลูก CY160 ครับ
CY160 อันนี้โคมใหญ่เด้อพี่น้องครับ
แม่ผสมช็อกโกแลต เหลืออีก 2 วันผ่านรอบครับ
แม่อีก 2 มื้อผ่านรอบกับช็อกโกแลตนะครับ
แม่สูง 150 งัวลูกแรกครับผม
ลูกแรกเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ใส่ 150 นะครับเนาะ
ครับ
คู่นี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
54 ครับ
คู่นี้ 54 นะครับเด้อ
ครับผม
นี่สวยๆ เห็นชัดๆเลยพี่น้องคู่นี้
ครับ
เปิดไว้ที่ 54,000 แม่เฟรมใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่ชัดๆนะครับพี่น้อง
ครับ
แม่กะแดงทั้งตัวแล้วก็ให้ลูกแดงเข้มเลยนะครับพี่น้อง เล็บไม่มีปัญหาครับผม เป็นงัวบด
มานี่ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ้งอีกข้างหนึ่งของ ลูกเพิ่นนะครับพี่น้อง นี่แม่ข้างนี่ก็บ่มีปานเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
โอเคเห็นสองข้างแล้วพี่น้องเอาลูกข้างนี่
ลูกนี่เป็นห้อยลำปีหายแล้วนะครับ
ตรงข้างขวานี่เป็นบ่ครับ
ข้างขวานี่ครับเป็นห้อยลำปีหายแล้วครับ
ลูกนี่ข้างขวานี่เป็นตุ่มลำปีอันนึงนะครับพี่น้องครับ
หายแล้วครับผม
นี่ นี่แหละลักหาอันนี้เดี๋ยวคมใหญ่ครับดูมุมกว้างๆครับผมอันนี้
ครับ
นี่นะครับเด้อ มีให้เลือกหลายอยู่ครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ มาเอา เบิ่งมุมไกลๆน้ำ เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ตัวที่7ครับผม
ตัวที่7อันนี้เป็นแม่ลูกกันป่ะครับนี่
ครับแม่ลูกครับ
ลูกเอาคู่ไหนครับคู่นี้เนาะ
นี่ลูกตัวแม่ครับนี่
โอ้ลูกตัวแม่เด้อครับอันนี้ก็ใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
แม่ก็ใส่เกือบ150อะครับ
ครับผม
ลูกตัวแม่นะครับเด้อ
สี่
ลูกตัวเมียเดี๋ยวนะ
มานี่ลูกมา ลูกตัวแม่
เดี๋ยวเขาเบิ่งแม่ก่อนก็ได้ครับ
ครับ
ลูกตัวแม่ใส่เบียดเบียด150เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้อันนี้แม่ท้องไหมครับนี่
ครับผม แม่ท้องว่างครับ
อันนี้แม่ท้องว่างนะครับลูกตัวแม่สีแดงเข้มอยู่นะครับเนาะแม่ท้องว่าง
ครับ ลูก
ลูกตัวที่ใดครับนี่
Triple X ครับผม
ลูกซุปเปอร์เอ็กนะครับเนาะ
Triple X
โอ Triple X นะครับพี่น้องลูก
ครับผม
Triple X นะครับเด้อ
ครับผม
ลูกของ Triple X จักเดือนละครับ
ลูก3 เดือนครับ
อันนี้ลูก3 เดือนนะครับของ Triple X นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
Triple X 3 เดือนนะครับ
ครับ
เห็นเด้องัวหน่อยมันไหลมันก็สีแดงจักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจัง
ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
ฟังราคากันตัวใหญ่ดอกลูกตัวแม่นะครับเนาะ
ลูกตัวแม่ครับ
เดี๋ยวผมถอยออกมาก่อนนะครับเนาะได้เพิ่นไล่ มาเด้อครับเด้อ นี่นะครับเบิ่งยาวๆไปพี่น้องครับงัวน้อยมันเยอะ นี่ผมจะทำราคาให้นะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับพี่น้องแป๊บหนึ่งเอาคูนี่เท่าไหร่ครับพ่อน้อย
เปิดไว้39ครับ
คูนี่39,000นะครับพี่น้อง
ครับผม
39,000นะครับเด้อนี่คูนี่ นะครับ39,000ครบใหญ่เลยพี่น้องครับ 39,000แม่ก็ตีเท่าไหร่50พี่น้องครับ
ครับ ครับ
ใหญ่อยู่
เสียกินดังหน่อยนึงนะครับแม่
แม่ทับไหมครับ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างนะครับเด้
ครับผม
อแม่เครื่องอมแล้วก็ลูกเป็นเครื่องบดนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ นะครับเดี๋ยวเบื้องไกลๆไปนี่ซ้ำเสียของ
39ส่งฟรี100 โล
นี่นะครับเด้อหน้าตาเบื้องให้ชัด
ครับ
นี่ ตัวเบอร์ต่อไปครับพี่น้องครับ
ครับเบอร์ที่8ครับผม
เอาคู่แม่ลูกแดงตัวแม่ด้วยครับพี่น้อง
ตัวที่ 8
ตัวนี้ตัวที่ 8 ลูกตัวแม่
ครับ แม่สูง 137 ครับ
อันนี้แม่สูง 137 งวดลูกแรก
โคมโตมาครับ ลูกแรกครับผม
โคมโตลูกแรก ลูกตัวแม่ลึกดี
แม่ผสมพริกแดง 14 มื้อแล้วครับ
อันนี้แม่ใส่พริกแดงให้ 14 มื้อแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
14 วันเนาะครับพี่น้องครับ
ครับ
ซื้อ 2 รุ่น 3 คือกันครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
ผม เอาราคาก็จะเบาๆให้เด้อครับตัวนี้ คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
33,900 ครับ
33,900 นะครับเด้อ
ครับ
แม่เพิ่นใส่ประมาณ 137 นะครับเนาะ
ครับ
มันลูกแรกทับให้แล้วนะครับเนาะ อ่ะ นี่เด้อ นี่ อ่ะ นี่แหละครับ เห็นแล้ว
ครับ
อ่ะ นี่แหละครับเด้อ ตำหนิบ่มีนะครับ
บ่มีครับ
ตำหนิไม่มี นี่นะครับ ตำหนิไม่มี เอาเบิ่งทางหน้า กินหญ้าเก่งๆ ครับพี่น้องครับ
กินหญ้าเก่งครับ
อ่ะ นี่ มาเลือกเอา ทางนี้ก็บ่มีด่างบ่มีปานดอกมั้ง เอา นี่แหละครับผม นี่กะสิด่างแต่เฉพาะใต้ท้องมันนะครับ แม่มัน อ่ะ นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเบอร์ต่อไป คู่ต่อไปครับพี่น้อง
เบอร์ที่ 9 ครับ
ตัวที่เก้า เอาคู่
เท่า
โอ้ เท่าใหญ่หัวโล้นนะครับพี่น้อง
ถูกไหม
ตัวนี้หัวโล้นนะครับเด้อ ครับผม เดี๋ยวตัวนี้เป็นแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง แม่นี่บักใหญ่บักงามนะครับเนาะ นี่ อ่ะ พู้น ลูกตัวแดงๆ ของอันตัวใหม่ๆ เด้อครับเด้อ ตัวนี้แม่บักใหญ่ 150 กว่า เป็นงัวเฒ่าหัวโล้นที่โตงามนะครับ
ครับ
นี่ อันนี้จากคลิปก่อนแหละครับพี่น้อง อันนี้บ่รู้ว่าผู้ใดอยากจะได้อยู่บ่นะครับ เดี๋ยวสิมาเปิดราคาในคลิปนี้อีกนะครับเนาะ
ครับ
เป็นวัวลูกผู้นะครับเด้อ
ครับ
นี่ ผลงานส่งลูกของตัวนี้ก็เป็นตัวแดงหนาดีอยู่ ลูกจักเดือนละครับ
ลูก 3 เดือน 4 เดือนแล้วครับ
ลูกนี่ 3-4 เดือน แม่ทับไปนี่พ่อน้อย
แม่ท้องว่างครับ
อันนี้แม่ท้องว่างอยู่แล้วพี่น้องครับ ครับผม ลูก 3 ถึง 4 เดือน ลูกตัวแดงนะครับเนาะ แต่ว่ากับตัวใหญ่ดีอยู่นะครับเนาะ เออ นี่ อ่ะ คู่นี่พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด 49 ครับผม
คู่นี่ 49,000 ให้บัดนี้พี่น้องครับ
ครับ
อ่ะ 49,000 แดงๆ งามๆ นี่แหละครับผม อ่ะ นี่เด้อ 49,000 นะครับ อ่ะ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ นี่แหละ แม่ตัวใหญ่ๆ แล้วก็บดๆ นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้าแม่เพิ่นนะครับพี่น้อง นี่ ตัวหน้าแม่เพิ่นนะครับเด้อ อ่ะ แข้งขาดำ ตัวใหญ่ๆ นะครับเนาะ
ครับ
ใหญ่ครับพี่น้อง
ครับผม
นี่แหละลูกเพิ่น นี่นะครับ ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปตัวที่ 10 ครับผม
เบอร์ 10
นี่ครับ
อันนี้ลูกตัวแม่นะครับนะพี่น้อง
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ อันนี้ก็งัวลูกแรก
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกเช่นกัน
ร้อยสูง 40 บวกครับ
ใส่ประมาณ 140 ได้เด้อครับเด้อ
ครับผม
แม่เพิ่นตัวนี้ ลูกจักเดือนละครับนี่
ลูกประมาณ 3 เดือน 4 เดือนครับ
ประมาณ 3 ถึง 4 เดือนนะครับเนาะ 3 ถึง 4 เดือน
ครับผม
แม่ท้องว่างนะครับตัวนี้
ครับผม
เป็นงัวโบดนะครับเด้อ
ครับ
นี่ หน้าตาของแม่ยังสดๆดีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่เด้อ อ่ะ มาเลือกมาชมเอานะครับเนาะ เดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับพี่น้อง
เปิดไว้ 39 ครับ
อันนี้ก็ 39,000 เด้อครับพี่น้องครับ คู่นี้ 39,000 นะครับเนาะ
ครับ
เออ 39,000 เป็นงัวโบดเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ ผมจะเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ 39,000 นะครับเนาะ เออ นี่เบิ่งทางนี้นะครับ นี่เบิ่งชัดๆ 39,000 นะครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ เห็นชัดบ่ เด้อ อ่ะ ไป เดี๋ยวผมจะรอเบิ่งข้างอีกครั้งหนึ่งซื่อๆพี่น้อง เออ นี่ เบิ่งข้าง เออ นี่เด้อ ชัดๆ คู่นี้ 39,000 นะครับเนาะ อ่ะ นี่ 30,000 ก็พอเอาอยู่ดอกพี่น้องครับ ลูกตัวแม่พร้อมเนาะ ถืกตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับ
ครับ
อ่ะ เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ อ่ะ อันขาวๆนี่ขี้นกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม นมตรวจๆครับ
อ่ะ กินนมดีตะไน
ครับ
อ่ะ เบิ่งมุมไกลๆครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับบัดนี้
11 ครับ
หมายเลข นี่ครับ 11 เป็น
ชุดนี้ครับนี่ เอาลูกผมมา
โอ้ ชุดข้างหลัง
สองสาวนี่ครับนี่
ชุดข้างหลังนี่เด้อครับเด้อ
สองสาวนี่แหละครับนี่ เอาใส่กันเลยนี่ สองสาวนี่
แม่ลูกทั้งสองเลยป่ะครับ
บ่แม่น แม่แยกลูกมาทั้งสองครับ เออ
โอ้ อันนี้เป็นแม่แยกลูกเนาะ
แม่แยกลูกมา
อันนี้แม่นป่ะครับนี่
อันนี้สิแถมครับนี่
โอ้ นี่แถมนะครับพี่น้อง
สิแถม
เป็นตัว
เออ
แม่สองตัวนะครับเด้อ
แยกลูกมาทั้งสองครับ
เป็นงัวหูตัวหนึ่งตัวโบดนี่แหละครับผม ครับ แล้วก็ตัวแดงแยกลูกนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่เด้อ
ชุดนี้นี่ สามตัวนี่ สองตัวนี่ 55 ครับ แถมตัวนั้นตัวหนึ่ง
55,000 ได้สามตัวนะครับ พี่น้องครับ
ครับผม
55,000 ได้สามตัวนี่เนาะ
ครับผม
ตัวเท่านี่ก็ 145 ได้เด้อครับ อย่างต่ำพี่น้องครับ
แม่นครับ ครับผม
145 ไปหา 150 ตีต่ำๆให้นะครับเนาะ
ครับผม
เออ นี่เด้อ อ่ะ เดี๋ยวจะเบื้องข้างตัวนี้ เอา 55,000 นะครับพี่น้องครับ
ครับ
55,000 อ่ะ ได้
แถมตัวนั้นเลย
ชุดนี้แล้วก็แถมตัวแดงๆนี่เป็นตัวผู้น้อยนะครับเนาะ
ตัวผู้น้อยครับ
นี่นะครับเด้อ 55,000 ครับผม
ครับ มันมักอยู่กับตัวนี้ล่ะ
โอ้
เออ ครับ
เอาไปเลี้ยงไว้นำกันพี่น้อง
เลี้ยงไว้นำกันเลย
นี่ ตัวนี้งัวกับสาวๆอยู่
สาวๆ
บ่ทันได้
แยกลูกมาหมดครับ
บ่ทันได้ทับให้อีกตัวเนาะ
บ่ทันทับครับ บ่ทันทับ
นี่ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องครับ ชุดนี้
ชุดนี้สามตัว
สามตัว
55
55,000 นะครับเด้อ
ต่อรองได้ครับผม
เบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ
มาทางนี้ลูก มาทางนี้ มาทางนี้ เออ
เออ นี่นะครับ นี่เบิ่งท่าเดินท่ายางครับนี่
ครับ
55,000 นะครับเนาะ ต่ออีกพี่น้องครับ ตัวใหญ่อยู่ชุดนี้
ครับผม
เอาไปตั้งฟาร์มนะครับเนาะ ชุดตั้งฟาร์มได้ งัวหูพร้อมตัวหนึ่ง หางยาวๆเลยนะครับ
ครับ มาไป
ตัวต่อไปครับผม
งัวสาวครับ ตัวที่ 12
ต่อไป งัวสาวอยู่นี่อีกสองตัว
สามตัว
สามตัวนะครับพี่น้อง อึ๊บ สามตัว เอางัวสาวมีนี่สามตัวด้วยพี่น้องครับ
ตัวนี้ลูกสติงเล่ 10 เดือนครับ
ตัวนี้ลูกสติงเล่ 10 เดือนนะครับ 10 เดือน เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวแดงดีอยู่พี่น้องครับ ตัวนี้
สูง 140 ครับผม
140 ได้นะครับเด้อ
ครับผม
140 ได้นะครับ
ครับผม
นี่นะครับ เอาไปไล่ดากเอาครับ เออ ไล่ไทยมันนะ สูง 140 ได้
ครับ
ตัวนี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
33 ครับ
ตัวนี้ 33,000 นะครับพี่น้อง
ครับผม
เป็นงัวสาวนะครับ
งัวสาวครับ
นี่งัวสาว 33,000
ครับ
เออ นี่เด้อ อ่ะ นี่ อ่ะ นี่แหละ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว
เออ เฮ็ดเขาเรียบร้อยครับ
นี่ อ่ะ ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ตำหนิไม่มีครับ
อยากได้มาเบิ่งอีกทีหนึ่ง
ครับผม
อ่ะ นี่ ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปนี่ครับ
งัวสาว
สาวน้อยครับ ตัวนี้ 19 ครับตัวนี้
ตัวนี้ 19,000 เด้อครับพี่น้อง
19,000 ครับ
อันนี้ไอ้บ่มีพ่อนะครับเนาะ
บ่มีพ่อครับ
สูงเท่าไหร่พ่อในตัวนี้
สูงประมาณ 130 บวกครับ
ประมาณ 130 ได้เด้อครับเด้อ 19,000 พี่น้องครับ
19,000 ครับ ต่อรองได้ครับ
19,000 บาท ก็มันก็ตัวใหญ่ดอกสำหรับงัว 19,000 พี่น้องครับ ครับผม มาเบิ่งเอาอีกทีหนึ่ง ค่อยๆเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อ่ะ นี่ 19,000 เป็น
ครับผม
เครื่องอมนะครับเนาะ
ครับผม เครื่องอม เออ 19
นี่นะครับ
ไปได้ เดินหน้านะ เดินหน้านะลูก
เดินหน้าลูก เออ ที่เบิ่งอีกข้างหนึ่ง อ่ะพี่น้อง
เออ
นี่ อีกด้านหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง อ่ะ เออ นี่ข้างนี่สีคือกันแหละครับผม
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายตัวนี้เป็น
หัวหลุนครับนี่
หัวโล้น
แม่สาวหัวหลุน 140 บวกครับผม
อ่ะ หัวโล้นหัวหลุน
ครับผม
140 กว่านะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ อันนี้บ่ทันไปผสมจักตัวเนาะ
บ่ทันไปสมครับ
งัวจักเดือนครับตัวนี้
ว่าประมาณ 15 16 เดือนนี่แหละครับ
15 16 เดือนนะครับ ครับผม พี่น้องครับ ตัวนี้ เป็นงัวบดนะครับเด้อ
ครับ งัวบดครับหัวหลุนพร้อมครับ
เป็นงัว นะครับเนาะ
เออ เฮ็ดเขาแล้วครับผม
ติถามให้นะครับเนาะ
ครับผม
เออ อ่ะ
ครับ
ตัวนี้นี่พ่อน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
22 ครับ
22,000 นะครับเด้อ
ครับผม
กะตัวใหญ่เติบอยู่ที่ 22,000 อ่ะพี่น้อง
ครับผม
22,000 เออ
สูง 140 ด้วย
เป็นงัวบดนะครับพี่น้องครับ นี่ สูง
ทำเขาแล้วครับผม
เออ นี่ สูง 140 ได้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
สูง 140 ได้นะครับ
ครับ
นี่ อ่ะ ไหนเบิ่งท่าเพิ่นย่างนะครับพี่น้อง
โอ้ เพิ่นย่าง เพิ่นย่าง
เบิ่งท่าย่าง เอาเห็นสองข้าง
เพิ่นอยากเข้าคอก
เออ นี่
เออ
อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะ อยากได้เมาครับพี่น้องครับ 22,000 นึงไหมตัวใหญ่เติบอยู่
ครับผม ไงครับ ไง ครับผม
มื้อนี้พ่อน้อยมีให้ส่ำนี้
มีส่ำนี้ครับผม
มีแค่นี้สำหรับ EP นี้ 73 นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อยากได้ตัวไหนมาเลือกเอา มีให้เยอะเลยนะครับเนาะ
ครับผม
ราคากันน่าสนน่าต่อรองทุกตัว ตัวใดเบิ่งบ่ชัดพี่น้องก็มาเบิ่งเอา
มาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับผม
เพราะเห็นราคา เพราะว่าบางตัวมันแล่นนะครับพี่น้องว่าหน่อย
ครับผม
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ